สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับการสร้างรายได้ผ่านแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap Coin นะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้ทุกคนนะอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap Coin ทุกคนนะครับตอนนี้ก็ผมกำลังเล่นเกมอยู่นะครับเป็นเกมที่อยู่ในแอป Tap Coin นะครับเราเล่นไปนะครับเราจะได้คะแนนจากการเล่นเกมด้วยนะได้คะแนนตอนไหนทุกคนนะได้คะแนนตรงนี้ทุกคนนะจะมีตัวจับเวลาอยู่ข้างบนมุมขวามือนะครับผมนะกิจกรรมนี้นะครับก็ เป็นกิจกรรมเกมนี้นะเป็นเกมหนึ่งนะครับที่ หลายๆคนนะครับผมเข้ามาเล่นนะเพราะว่ามันสามารถเล่นได้โดยที่เราไม่ต้องมาติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับผมตรงนี้ทุกคนนะอันนี้ก็ผมเล่นบนเว็บไซต์ของบนแอปพลิเคชันเลยทุกคนตรงนี้นะครับผม แล้วก็การที่เราเล่นเกมตรงนี้นะครับก็ไม่ได้มีผลต่อ รางวัลนะครับถ้าเราเล่นแพ้ก็ไม่เป็นไรนะเล่นชนะก็ได้ทุกคนนะเล่นชนะก็ได้เล่นแพ้ก็ไม่เป็นไรทุกคนนะ นี่ทุกคนนะนี่ได้มาอีก16คะแนนด้วยกันนะครับผมนะคะแนนที่เราได้อยู่นะมันก็ถูกสะสมไปเรื่อยๆนะครับสำหรับการ เล่นในส่วนของตรงนี้นะครับมันจำกัดไหมผมก็ดูแล้วนะครับก็เล่นได้เรื่อยๆทุกคนตรงนี้มันก็ได้เรื่อยๆใน2คะแนนตรงนี้นะครับผมนะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ตอนที่เรา ว่างอยู่หรือไม่ก็กำลังรอคิวอะไรอยู่อะไรพวกนี้นะครับก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการฆ่าเวลาไปพลางๆทุกคนเนาะ นี่ก็ผมก็เล่นไปแบบนี้แหละทุกคนนะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บไปทางนี้ดีกว่านี่ทุกคนนะ โอ้ยสีฟ้าเยอะมากทุกคน อ๋อสีฟ้าอันนี้ก็ต้องไปทางนี้เหรอ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 นี่ทุกคนโอ้ยได้มาทุกคนหลากหลายเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนะเราก็เดี๋ยวผมจะหยุดนะครับแล้วก็จะพาทุกคนไปดูว่ามันมีเกมอื่นอีกทุกคนนะ เยอะแยะมากมายนะครับในส่วนของตรงนี้แล้วก็มาอัปเดตในส่วนของการ ถอนเงินด้วยนะครับที่ผมถอนล่าสุดนั้นก็คือเดือนมกราคมที่ผ่านมาทุกคนนะ แล้วก็เดือนธันวาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนนะครับตกเฉลี่ยคือเดือนละ1ครั้งที่ผมถอนจากแอปนี้ นะครับผมนะตรงนี้ก็ นี่ทุกคนนะผมก็จะหยุดแล้วทุกคนนะก็คือกดออกไปได้เลยนะครับนี่ทุกคน มันมีกิจกรรมอยู่นะครับถ้าหากว่าใครที่ติดตามผมมานะ แอปนี้อยู่กับผมนานมากทุกคนหลายปีมากเนาะก็คือตรงกิจกรรมนั้น เราต้องเช็คอินนะครับวันนี้เนาะก็จะได้ไป30เหรียญนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมเล่นมินิเกมเมื่อกี้นะก็คือเล่นไปประมาณ4ครั้งแล้วคือต้องเล่นอีก1ครั้งก็จะทำภารกิจนี้สำเร็จทุกคน มาที่มินิเกมนะครับแล้วก็เลือกเกมอื่นนะผมขอเลือกเกม Zombie Huntress อันนี้เลยนะครับ วิธีการเล่นก็คือกดคำว่า play now นะครับผมตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ นี่ทุกคนนะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในด่านที่1นะครับ นี่ไม่ใช่ นี่เป็น ad ทุกคน ก็คือกดกากบาทต่อนะครับ จากนั้นก็คือกด explore นะ ก็นี่ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกมของเขาทุกคนนะ เป็นเกมซอมบี้ทุกคนนะ เสียงเกมค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะ ก็เล่นสนุกนะครับ นี่ทุกคนนะ เริ่ม 3 2 1 นะครับ ลุยกันได้เลยนะครับ มีทุกคนมีซอมบี้เข้ามาแล้วทุกคนนะ อันนี้คือเป็นรถของเรานะ ก็คือเราต้องเอาตัวนี้ก่อนให้ออกมานะ กดเข้ามานะ นี่ทุกคนนะ ก็มาตีหัวทุกคน โอ้โห โคตรโหดทุกคน ก็มี2คนแล้วทุกคนที่เข้ามานะครับ ตรงนี้ทุกคน ก็เก็บน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันก็จะทำลายในส่วนของที่กั้นนะ เพราะว่าเราจะใช้รถนะครับข้ามไปนะครับ เมื่อกี้ก็ข้ามไปได้แล้วนั่นเองนะในส่วนของเลเวลที่1นะครับผม ต่อไปเลเวลที่2ต่อทุกคนนะ มาดูด่านที่2ต่อนะครับ นี่ทุกคน confirm นะ คะแนนที่เราได้รับมานี่ไม่ใช่คะแนนเอาไว้ถอนเงินนะ อันนี้ก็ถ้าหากว่ามันขึ้นแบบนี้ให้เรากดที่กล่องของขวัญนะครับ ข้างบนขวามือ ก็ได้มา 22 คะแนนด้วยกัน แล้วก็ถ้าเรากดรับแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ เราจะได้ประมาณ 100 คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเล่นเกมกันต่อนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในส่วนของเมนูอื่นๆกันต่อเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวกด explore นะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันต่อทุกคน ผมได้ตัวใหม่เข้ามานะ แต่ว่าตัวใหม่นี้มันไม่พอนะ ในส่วนของน้ำนะครับ เราต้องเก็บน้ำต่อทุกคน อุ้ย หัวแตกไหมอ่ะ นี่ทุกคนนะ แต่ว่าเหมือนไม่มีน้ำเลยทุกคนนะ ก็คือจะได้แค่ตัวนี้นะครับผม นี่ทุกคนนะ มาช่วยเหลือแล้วทุกคนนะ ก็ผ่านด่านที่2ไปนะครับผมนะ ก็ง่ายๆทุกคนนะครับ นี่ก็ได้มานะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นด่านที่3กันต่อทุกคนนะครับผม ก็ได้เชื้อเพลิงมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ลงจอด โอ้ย ตัวนี้เป็นตัวแก๊งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรานะครับ เขาบอกว่า low attack นะ ก็คือเป็นการโจมตีที่ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ตรงนี้ทุกคนนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ฟังเขาพูดคุยตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเค see how long my leg โอเค โอ้ย มีผู้ชายเข้ามาด้วยหรือเปล่าตรงนี้ทุกคน กดไปนะครับ กดไปเรื่อย อันนี้คือผมกด continue ไม่ได้เนาะ tap to continue นะ โอเค ให้ผู้หญิงออกก่อนนะครับผม ตีหัวแตกสิครับผม นี่ทุกคนนะ นี่ทุกคน โอ้โห ผมแคปหน้าจอเอาไว้ทำเป็นภาพปกคลิปนะครับผมเอาตัวนี้ออกเลยทุกคน นี่ทุกคนนะโอ้โหเป็น ค้อนใหญ่เลยทุกคนเห็นไหม มีค้อนใหญ่เลยนะครับผมนี่ทุกคนนะ ก็มีผู้ชายมาช่วยเหลืออีกทุกคน นี่ทุกคนนะโอ้ยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วเปล่าไหวหรือเปล่าอ่ะ ไหวเปล่าอ่ะของเราทีมเราจะไหวเปล่าทุกคน นี่ทุกคนโอ้ยไหวทุกคนนะ ยังมีตัวหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่มาอ๋อตอนนี้เราแพ้ทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้รถของเราโดนทำลายไปทุกคนนะ ก็เล่นไปประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอรับรางวัลอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ทุกคน ได้มาเท่าไหร่เอ่ย ได้22ทุกคนนะเราก็เล่นเกมครบแล้วทุกคนนะก็มารับนะครับได้มา100แต้มทุกคนนี่ทุกคน แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เนาะก็เป็นในส่วนการเล่นเกมนะครับแล้วก็ตรงนี้คือการดูวิดีโอโฆษณานะครับผมนะ4ครั้งด้วยกันส่วนนี้คือการทำภารกิจสำเร็จนะครับยอดนิยมมันจะมีสัญลักษณ์ที่เป็นฮอตนะก็คือมาที่หน้าแรกตรงนี้ทุกคนเห็นไหมฮอตเนาะแต่ว่าภารกิจนี้ผมบอกเลยนะตามตรงว่าไม่ต้องทำทุกคนนะไม่ต้องทำนะครับให้เราทำแค่เช็คอินแล้วก็เล่นเกมดูวิดีโอโฆษณาแล้วก็วงล้อนำโชคนะครับนี่ทุกคนก็จะมีเหรียญที่เราได้รับเหมือนกันจากวงล้อนำโชคนะสามารถจับฉลากได้15ครั้งด้วยกันตรงนี้นะครับผม นี่ทุกคนนะก็ครั้งนี้ได้มาเท่าไหร่ทุกคนได้มา20เหรียญนะครับผมแล้วก็ไปในส่วนการเชิญเพื่อนก็ได้รับเหรียญเหมือนกันนะครับมีแค่ช่องทางเหล่านี้แหละที่ผมแนะนำให้คุณทำเนาะส่วนช่องทางอื่นนะที่ผมไม่แนะนำก็คือผมก็จะบอกตามตรงเลยนั่นเองนะครับ มาที่เมนูฉันนะเมนูฉันก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับบัญชีของเรานะผมก็มีเหรียญประมาณ 235,535 เหรียญประมาณ172 บาทด้วยกันนะครับผมตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้ที่เป็น2จดหมายคือเป็นช่องทางการใส่รหัสเชิญนะครับ ZB9QLSR นะครับนี่ทุกคนนะก็ใส่ยืนยันไปได้เลยนะครับผมนั่นคือเป็นในส่วนของรหัสของการเชิญเพื่อนนะครับผมนี่ทุกคนนะ ก็เป็นโค้ดของการเชิญเพื่อนนะครับผมนะก็สามารถใส่ได้ ZB9QLSR ซึ่งเราจะใส่ของใครก็ได้ไม่จำเป็นที่เราจะต้องใส่ของผมแค่คนเดียวนะครับผมส่วนการถอนเงินมาที่เมนูถอนนะครับกดเข้าไปเลยการถอนเงินขั้นต่ำของผมตอนนี้จะอยู่ที่200 บาทนะถ้าเมื่อก่อนถ้าเป็นผู้ใช้ใหม่ประมาณ10 บาทหรือไม่ก็50 บาทหรือไม่ก็20 บาทนะครับผมจะไม่ได้แล้วทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือต้องสะสมให้ได้ 266,600 คะแนนแล้วก็เลือกเป็นช่องทางของ True Money Wallet นะครับคนก็สามารถที่จะมากดถอนตรงนี้ได้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินของผมนะครับ และนี่คือประวัติการถอนเงินของผมนะ ล่าสุดก็วันที่ 11 เดือนมกราคมนะจำนวน 200 บาท แล้วก็วันที่ 16 เดือนไม่ใช่วันที่ 4 เดือนธันวาคมนะครับ 200 บาท วันที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 200 บาทนะครับ ก็ผมก็ทำการถอนเงินอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ฉะนั้นนะครับใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับ มีเหรียญประมาณเท่าไหร่แล้วตอนนี้นะ มี coin เท่าไหร่แล้วก็มากดแลกตรงนี้กันได้เลยนะครับผมนะ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ มาอัปเดตแอป Tap Coin นะครับผมนะ ก็เป็นแอปนานแล้วทุกคนนะ ตอนนี้ก็ยังสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อยู่นะ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ จนจบแล้ว ฝากกดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับคนที่ไม่ได้กดติดตามช่อง ANC Studio นะครับ หวังว่าจะได้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ